สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่า สวัสดีสิคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกุ้ง
โอ้โห วันนี้นะทุกคน เราจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องที่ทำงานที่
โต๊ะสนุก
เราทำงานนั่นแหละ ใช่ ที่น้องโต๊ะสนุก เพราะว่าเห็นเขาบ่นบอกว่า โอ้ย วันเกิดอยากได้ของขวัญจังเลย พวกเราก็จะซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์เขาเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้เป่าเค้กเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยจะซื้อให้เนาะ กุ้ง กุ้งเลยแต่เกิดมากุ้งได้เป่าเค้กไหม
ได้
ได้ เพราะเธอนางก็บ่นนะ โอ้ยว่ะ อยากเป่าเค้กจังเลย เห็นว่าใช่ไหม เราก็จะออกไปซื้ออยู่เซเว่นนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเซเว่นมันจะมีไหม เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักร้านเค้กแถวๆนี้ใช่ไหม
ใช่
เราก็ทำงานนะ เราก็ขอแม่ออกมา เพราะว่าไม่มีแขกวันนี้เนาะ แม่ก็บอก โอ้ ไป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 ว่ะ ซื้อมา จะได้เซอร์ไพรส์มันว่ะ ใช่ไหม แม่เขาใจดีมาก แม่ใจดี แต่อย่าให้แม่โกรธเนาะ โอ้โห บ้านแตกสลายขาดเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
จมขวัญแม่ แม่ดูคลิปนี่ โอ้โห แม่โกรธนะใช่ไหม แม่ไม่โกรธหรอก
อืม
แม่จะหัวซะเกาะ ไปวันนี้ เราออกไปเซเว่นเลย เพราะว่ามันก็จะเข้า 2 ทุ่มแล้ว ไป โห ทางเราเดินก็เนี่ย เริ่มพูดไทยจะชัดเลยนะ
อืม
เนี่ย เซเว่นก็ไกลมากเลย ประมาณ 2 กิโล
จอดรถไปแถวนี้ไหม
จอดรถไว้ทางไหน นู่น เซเว่นอยู่ตรงนู้น โอ้โห ไอเนี่ยก็มาอยู่เป็นปี 2 ปีนะ ไม่เคยออกมาเซเว่นเลย ใช่ไหม ไม่เคยออกมาใช่ไหม
เคยครั้งหนึ่ง
เนี่ยโอ้โหเสียงเพลงก็เจ้า โห
นี่
ข่อยย่านแฮงเพิ่นว่า นี่ก็จะเป็นตลาด ตลาด ตลาดโรงเกลือ นี่ไป โอ้โห เราถึงแล้วเซเว่น
จอดตรงนี้นะ
ไม่ เราก็ขี่รถไปเลย
รถมันเยอะ
ไม่ ไม่ โอ้ย ไอ้กุ้ง
อืมรถมันเยอะ
ไม่ เดี๋ยวพี่ขับเองมะ
ไม่เป็นไรหรอก
จักรยานเรา
เนี่ยเราเดินขึ้นตรงเนี้ยข้ามไป
จักรยานเราไม่หายเหรอ
อืม
ถ้าจักรยานเราหายนะ นายกโกรธนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเคยจอดกันไป
เหรอ ไปค่ะ เดินไป
เราไปทางนี้เลย ไปค่ะ ไม่
วิ่งวิ่ง โอ้ มาซื้อเค้กหรือมาซื้ออะไรเนี่ย แน่ใจนะว่ามาซื้อเค้ก ไป เดินไป ได้อะไรบ้างแล้ว ดูซิในมือน่ะ ไหน ไป
นี่อยู่ตรงไหน
นี่ตรงนี้มานี่ ตรงตู้เย็นไง หนู
ไม่มีมีแต่ขนม
ไม่ใช่ ถ้าเค้กเขาจะวางไว้ตรงตู้แช่
จริงมันจะไม่อยู่
ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้
มันหมดแล้วไม่มีแต่ของกิน
หมดแล้วเหรอ คงจะไม่ได้ให้มันมั้ง
ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห โอ้โห หาจนเจอเลยนะนี่ ตัวนี้สวย สวยมากนี่ ช็อกโกแลตนี่ เห็นไหม นี่ ไม่ เอาสตอแล้วก็เอาช็อกโกแลต มันตัวนี้ก็สวยนะ แต่ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้สวยกว่า
กี่อัน เอากี่อัน เอากี่อัน
พี่ว่าตัวนี้สวยกว่านะ
เอากี่อัน
เอาสองอันก็ได้
อุ้ยเนี่ย
จับมาเลย
เอากี่อัน
เอาสองอันสามอันก็ได้นะ เพราะเรากินเองไง
แต่ว่าถือวันละอันเทียนมีไหม เทียนเทียนเทียน
เราก็ถาม โอ้โห ตัวเองตื่นเต้นกว่าเขาอีก
อุ้ย
ใช่ไหม อะไรอยากอะไรอีก
ไม่มีที่มันเป็นแบบหน้าไผ่ซื้ออะ
แบบไหนนะไผ่ซื้อ สวยนะ เลือกเอาเร็วๆสิ
เอาอันไหน
อ๋อสองอันตัวนั้นแหละน่ารักดี จะเอาสองหรือเอาสาม
แล้วแต่พี่
เธอจะกินหมดเหรอ เธอจะพะโล้มากไปไหม
หมด <laughs>
เธอจะพะโล้มากไปไหม โอ้โห นางพูดว่ากินหมดค่ะ ดูสินางเลือก
เฮ้ยอันนี้สวย
นางเลือก
อันนี้สวย
สวยทุกอย่างแหละ <laughs> เอาเลย โอ
อุ้ย้ ช็อกโกแลต
<laughs> กินไหมล่ะ มันจะอร่อยไหม เพราะว่าพี่ไม่ชอบช็อกโกแลตเท่าไหร่ มัน
เอาได้
ขมขม
เอาอันไหนอีก
ก็เลือกสิ ก็สวยแล้วก็มีแต่สองอย่างอ่ะ โอ้โห วันนี้คงเลือกไม่ได้หรอก ใช่ไหมกุ้ง นางงง นี่ เราก็ได้ซื้อเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็ปาไปหมด 278 บาทเลย โอ้โห เกือบถึง 300 ใช่ไหมกุ้ง
ใช่
เงินกินข้าวเราไม่มีแล้วนะวันนี้ ใช่ ไม่มีจริงๆนะ เอายิ้มทำไมอ่ะ <laughs> โอ้โห ไอเด็กคนนี้ยิ้มตลอดเลย เราจะเอา ที่แรกเราออกมาเราจะเอาอันเดียว ใช่เหรอ
หืม
เราจะเอาอันหนึ่ง อ่ะ
อ๋อ เอาชิ้นเดียวออกมา
ใช่ เอาชิ้นเดียว โอ้โห น้องฟังไม่เข้าใจเลย เขาไม่เข้าใจ ใช่ไหม ก็จะเอาชิ้นเดียว แต่นางปาไปสามชิ้น แกนั่นก็เครื่องสำอางหนูเองค่ะ ซื้อ 3 วันแล้ว ฝากเขาซื้อเพราะว่าไม่ได้ออกมาเอง โอ้โห เขาซื้อผิดหมดเลย โอ้โห ไป นี่เราไปร้านกันเถอะ แม่คงจะคองแล้ว ใช่ไหม เขาพูดว่าอะไร แม่ถ่าฮะ
แม่คงจะรอนาน
อ๋อ นั่นไง ไป ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าฮ้านแล้ว นี่จะเป็นหน้าฮ้านที่เฮาเฮ็ดเวียกอยู่ นี่ มาก็มา วันนี้ก็ไม่มีลูกค้านะ อุ๊ย พูดไทยอีกแล้วเรา มื้อนี้ก็บ่มีลูกค้าทุกคน นี่ เฮาก็ได้ออกไปนี่ โอ้ ก็โล่งหมดเลยสิคะ เนี่ย แล้วตอนนี้พี่เต้ก็แต่งเค้กให้น้องเขานะ แต่งไปแต่งมา เอ้า พังซะงั้น อุ๊ย ล้อเล่นค่ะ <laughs> นี่ ไอ้กุ้งก็หัวเราะไม่หุบเลย เพราะว่าน้อยจะได้พากย์เอา ข้างนอกแม่เปิดเพลง นี่ ทำไปทำมา อ้าว ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เราก็ตัดนะ เค้กบอกว่า โอ้ ปวดหัวจังเลย ไอ้พวกเนี้ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเชฟร้านเรานะ เขาทำอาหารอร่อยมาก เขาเฮ็ดอาหารแซ่บหลายเด้อพี่น้อง อยากบอกร้านอาหารร้านเฮาแม่นแซ่บแฮง ถ้าบ่เชื่อมาลองชิมได้เด้อ นี่ พ่อครัวก็จัดไปจัดไป โอ้ พ่อครัวบอกว่า โอ้ มันทำไม่ได้ ทีแรกก็จะโรยผง แต่มันติด ยังไง พี่เต้ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โอ้โห อีกุ้งก็พูดซะงั้น เราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรดีนะ เพราะว่าเราก็พากย์เสียงไม่เป็นไง ถ้าถ่ายได้ เราก็อยากถ่ายไปเลยสิ นี่ สวยไหมทุกคน นี่ ออกหน้าตาแบบนี้ โอ้โห เราก็ทำเสร็จแล้วนะ นี่ไง ทุกคน โอ้ ไอ้หนูกุ้ง จับป้ายสิ โอ้โห ป้ายโตเหมือนตัวเองเลย เนี่ย อันนี้ป้ายทำให้ลูกค้านะ ก็เลยเอามาใช้จริง เพราะว่าเราทำลูกค้าก่อนๆ ไง เช็ด เช็ด โอ้โห ทำให้พี่สาว พี่สาวร้องไห้นะ ไม่จำวันเกิด ยังไง เดี๋ยวเราจะไปนำเขาลงมานะ เธอทำบินผิด เธอทำบินผิด
ถ่ายคลิปทำไมอ่ะ ไม่ต้องมาโกหกหนู
โกหกอะไร
หนูเพิ่งทำไป2 บินเอง
ลงไปเลยไหม
พี่ดูลูกหนู
โอ้โห ไม่สนใจที่แม่เรียกเลยเหรอ
แล้วพ่อมาบ้านมึงอะไปเลยไป ไปบอ
แม่เรียกแกลงไปเลย เดี๋ยวแม่โกรธ
เดี๋ยวแม่รู้ว่ามีแฟน
ลงไป
อะไรอ่ะ มันหนาวไง ตัวจะรู้กันนะ
ใช่
Happy ยัง Happy birthday to you. Happy birthday, birthday, Happy birthday.
โอ้ยมืดจังเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ให้มีความสุขมากๆเลยนะลูกนะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะ Happy birthday to you.
น้องเขาก็ขอพรนะนี่ โอ้โห ถือเราแกล้ง น้ำตาคลอเลย นี่ โห ขออะไรเยอะแยะละหนู ขอมากไปไหมอ่ะ เค้กมันจะไหม้แล้วเนี่ย เทียนลุกวาบๆเลย นางก็เป่านะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คุณน้อง นี่ น้องก็เพิ่งอายุจะ 16 เอง โตเป็นสาว จะโตเป็นสาวแล้วนะ แขกร้านเราก็วันนี้ไม่มีเลย เป่าเค้กแล้ว เราก็มาเบิ่งหน้าคนขี้ไห้เด้อพี่น้องเด้ โอ้โห หมู่เฮาก็มีแต่อยากถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเด้นี่คน โอ้โห เป็นยังไง เป็นยังไง โดนแม่ดุ
เออ
เมื่อกี้
หนูเป็นคน
คิดยังไง
เนาะ ว่าให้แม่ดุไอ้หงแดงๆแล้วพอดุแดงๆแล้วหนูจะเอาถือเค้กออกมา แล้วมัน
ไม่
มันไม่เซอร์ไพรส์ที่แม่เปิดเพลงเร็วเกินไป
ใช่
แม่ว่า Happy Birthday แม่ร้องด้วย แล้วก็พี่คนนั้นถือป้ายแล้วทำแบบนี้
ไม่ พ่อถือเค้กออกมาก่อนแล้วค่อยร้องเพลง
ถือเค้กมายืนข้างหลังด้วยไงกระต่าย
แม่
ตอน
ข้างหลังอะไร แกไปมอง
พี่คนนี้ก็ไปลงไปหนูก็จูดเทียนแม่เทียนเผื่อเละไอ้เค้ก
อันนี้ไม่เชื่อเนาะ ตอนนั่งกินเค้กกันอยู่เนี่ยแหละ
เออ เถียงกันเลย ไหนแฟนอะ
เออ พี่นายแม่ของขวัญให้หงอะ
ไม่มีของขวัญให้เลยเหรอ
ค่ะ แฟนคนนี้ค่ะ
เค้กก้อนหนึ่ง
ขี่ก้อนหนึ่งอันดิ
เอาน้ำตาไปก่อนค่ะหยดหนึ่ง
เออพี่ได้ให้ของขวัญได้ของแล้วน้ำตาไง
ใช่แล้วใช่ไหม
โอ้โห รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกจะร้องไห้เพราะว่าโดนดุไม่ใช่ถึงแต่นั้นโดนดุเลยจะร้องไห้
ไม่ได้ดูแม่เขา อะไรนะ
ใครของรู้นี่แหละ ไม่ค่อยจะพ้าย
แม่ใช่ เพราะแม่บอกว่าจะดูไอ้หงเยอะๆดูไอ้มันร้องไห้
ไพ้แรงมาก
โอ้โหตกใจใช่ไหมตอนแม่พูดอ่ะ ตกใจใช่ไหม
ตกใจจริง
Happy birthday เด้อ เนาะไอ้กุ้ง
พี่เต้ทำเกือบตายแล้วทำแล้วก็ออก
เค้ก
เจอแล้วก็ออก
ทำแล้วก็ออกทำแล้วก็ออก
กูแล้วทำเสร็จเค้กพังหมด ตื่นทำอยู่นี่ดิ
ต้องขอบใจพี่เต้นะพี่เต้ทำให้
โอ้โห คือมาเอาเทียนนะเด็ก
แต่ต้องขอบใจพี่นะเพราะว่าพี่เป็นคนซื้อเค้กให้
พี่ดอกไว้บ่ล่ะพี่เต้ว่าพี่ดอกไว้บ่ล่ะ
ไม่ ไปทีแรกไอ้กุ้งอ่ะ จะเอาชิ้นเดียว มันพลาดไป3 ชิ้นเลยโอ้โห ไอ้กุ้ง ยังอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตู้เย็น
เอออันที่สอง
ใช่ หลังจากที่เฮาเซอร์ไพรส์น้องหงเสร็จแล้วนะ
สวัสดีค่ะกับโบมี
แล้วก็ โอ้โหกูสวัสดีตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว นี่ โอ้ใครจะกินบ้างเนี่ยโอ้พอแล้วพะโลฉันตักไม่เห็นนี่ไง เขาเรียกว่าอะไรอีหนู
ผัดเส้นไง
ผัดเส้น
อืม
เออกับผัดเส้นนั่นแหละก็ถามไง
เออก็ผัดเส้น เอาก็พูดกัน
เขาก็บ่ฮู้คือกัน
มันเคยกิน
โอ้โหนี่มึงแน่กินแต่มาม่า จนท่านนายกบอกว่าโอ้
ใช่เหรอ
เออ เด็กๆกินอะไรกันบ้างกินมาม่า
พี่นี่กำลังหลอนนะ
อ้าวหลอนอะไรพี่ไม่ได้หลอนพี่พูดความจริง
พูดกันนักขำคนเดียว
อ่ะ ก็เมาไง
จริงอ่ะ
เมาน้ำ
อืมได้ เอาเค้ก
เมาเค้ก เอาตังค์ไปซื้อเค้กให้น้องหมดแล้ว วันนี้เราก็กินมาม่านะ วันนั้นก็กินมาม่าโอ้โห หน้าเป็นเส้นเลยใช่ไหมไอ้กุ้ง คลิปเฮาก็จะบ่มีหยังหลายเนาะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์น้อง โอ้โห ก็เพิ่นบอกเฮาว่าบ่เคยได้เค้กจักเทื่อ บ่เคยมีไผจัดให้ว่าซี้นะ แบบบ่เคยมีไผไต้เค้กให้เพิ่นหั้นแหละ เพิ่นก็ซึ้งไง เกือบน้ำตาไหลเนาะ แม่โกรธ
ไม่ใช่หนูนะ
คลิปเฮาก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าว่าเจ้าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ฝากทุกคน
ติดตาม
<laughs> ถูกแล้ว เอาเพิ่มหน่อย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เบิ่งโฆษณาเฮาให้จบเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเฮาเด้อ น้องๆ กุ้งเนาะ สนับสนุนเฮาทางเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคนเด้อ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย